หนึ่งโดยสองโดยสามโดยสี่โดย ทุบไข่ก่อน โอ้ ลืมนั่งเคียงเซยเลย อีปามไข่เด้อบัดนี้ก็เทไข่ใส่ปกข้างหน้าไว้ไม่แล้ว ไม่แล้ว ปึ๊บนี่โอ้ มื้อนี้เชฟขยะอีมาปามไข่เด้อเนี่ยไข่มีอยู่สี่โดยหนึ่งโดยสองโดยสามโดยสี่โดย ก็ เราก็ทุบ ทุบไข่ก่อน สามโดย สี่โดย แล้วก็ตีตีตี นี่ โอ้ลืมนั่งเคียงเซยเลย <laughs> นั่งผิดวงหัวหอม บัดนี้ก็ใส่ต้นหอม อีปามไข่เด้อ บัดนี้ก็ปรุงผงชูรสอเจาะหนึ่งรสดีอเจาะหนึ่งบ่ต้องใส่หลาย คนตีไข่ น้ำปลาซองจึก เดี๋ยวมันอีเค็ม บัดนี้ก็เอากระทะมาตั้ง อันนี้เด้อคาดบ่ได้ใบตอง ตามไข่นะพ่อแม่เฮ็ดให้กินแต่น้อย นี่เอาใส่ ลายสั้นเนี่ยจักหน่อยยานมันไหม้ก่อน นี่เอาใบตองใส่ เอาน้ำใส่ก้นกระทะเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวอีไหม้ก่อน ไข่บ่หันสุก คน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 บัดนี้ก็เทไข่ใส่ อ่ะ นี่แนวเขาเอิ้นว่าปามไข่ บัดทีนี้ก็เอาใบตองอันนี้โปก โปกข้างหน้าไว้ เออ บัดนี้ก็ท่าให้มันสุก ถึงลมหนาวมันเย็นจอย ลมพัดเย็นวอยวอยหัวใจคลอยเป็นเวิงว่าง และนั่งอยู่เทียงลมทาง ฟังแต่เสียงนกฮ้องโอ้ยทางน้องแห่งกังวล ละมาปลายปีนี้น้อ คิดไปใส่นี่บ่พ้น ครั้งหนึ่งนัดกับแฟน แม่นไปไกลเหลือแสน ให้ห่วงแฟนแน่เด้ออาย อ่าสุกบ่ปะเนี่ย โอ้ยังอยู่ ตั้งไว้ เอาบัดนี้อีตับกลับด้านเด้อมันอีไหม้แล้ว อึ๊บ อึ๊บนี่โอ้ โอ้